ตามพรบ
อ๋อ สงวนได้
ครับ
หมายจับศาลอาญานะครับ ให้จับกุมนายบุญเสริม นายบุญเสริมคำสั่งนะครับ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจ
เดี๋ยวโทรศัพท์ผมอยู่กับผมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมโทรหา
นั่นเองหรือของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้น โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่5คนขึ้นไปและร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้อื่น หรือบุคคลอื่นนะครับ
แล้วนี่เองมอบตัวหรือเขาไปจับ
เขาผมไปเดินเล่นสนามกีฬาเขาก็ไปจับผมถามว่าผมขัดขืนไหมเขาบอกเป็นเจ้าที่ตำรวจปุ๊บผมก็บอกไม่ต้องใส่กุญแจมือ
โอ้โหนี่ กลุ่มเองอะหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
ถูกจับหมดแล้ว
ใช่แล้วเนี่ยผมก็ให้ไปมอบตัวแล้วครับ
ไปยังไง
ไป หัวหมาก
กี่คน
ลูกชายผมบอกให้มอบตัวแล้ว
คนนั้นลูกชายเองเลยชื่ออะไร
ใช่ครับไอ้บอล
ไปด้วยเหรอวันนั้นไปกับบางด้วยเหรอ
ไปด้วยอีกคนหนึ่ง
โอเค
ลูกเขย
ไอ้เหี้ยหมดเลยดิเนี่ย
หมดก็ทำไงได้ครับเพราะว่าถามว่าถ้า
แล้วลูกเขย ทำหน้าที่อะไร
ลูกเขยทำหน้าที่อะไรผมมาพูดตรงผมไม่อยากไปดูคลิปหรอกว่าเขาทำอะไรแต่รู้ว่าลูกชายผม
อ่า
ไม่ได้ ลงไป
อยู่ในรถ
อยู่ในรถ
นะโอเคแล้วเราไม่ได้ไปไม่เองไม่ไปทวงเองอ่ะ
ครับ ไม่ได้ไปครับ แต่ไม่ไปทวงเอง
นะ
ไม่ไปทวงเองหนึ่งที่เบอร์โทรศัพท์เขา ที่เขาให้
อืม
เขาไม่โทรติดต่อไม่ได้แล้ว
อืม
นี่ผมมีเบอร์จริงแต่เบอร์ที่เขาให้มาเนี่ย มันติดต่อไม่ได้ถ้าผมติดต่อได้ ผมติดต่อไปนานแล้วครับ
เคสนี้ตำรวจเกี่ยวไหม เอา กล้าทำกล้ารับ
ไม่เกี่ยวครับ
กรมนเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวไหม
เจ้าที่ของรัฐไม่เกี่ยวครับ